ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ 19 สิงหาคม 2566 นะคะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ คุณอาจจะต้องต่อสู้กับปัญหาหลาย ๆ อย่างนะคะ อาจจะเหนื่อยและหนักนะคะ ช่วงนี้เบื่อเบื่อเซ็งๆ อยากจะอยู่คนเดียวนะคะ รู้สึกมีเรื่องไม่สบายใจ นอนไม่ค่อยหลับนะคะ มีเรื่องคิดหนักคิดเยอะนะคะ ในช่วงนี้หลาย ๆ คนอยากจะไปบวชชีพราหมณ์อยากอยู่คนเดียว อยากจะไปจำศีลหรือภาวนานะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ เดินทางระวังนิดนึงนะคะ ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องรับผิดชอบนะคะ ต้องฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะคะ คุณ เดินทางแล้วจะได้โชคได้ลาภนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น โชคลาภก็เด่นนะคะ มีโอกาสได้โชคได้ลาภเข้ามานะคะ สื่อนำโชคของคุณคือทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถอายุของตัวคุณเอง แล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเขียว สีเขียว สีเหลือง สีแดงให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 7192 นะคะ 7192 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ